เราก็มากันต่อนะฮะ part นี้เนี่ยเราก็จะตัดไม้เต็มที่นะฮะ ตัดไม้เต็มที่ ซึ่งได้เวลาเฉลยแล้วแหละว่าทำไมผมต้องอัดคลิปไปเยอะๆอย่างนี้นะฮะ ลงคลิปเยอะๆ3ตอนรวดเลยนะฮะ เพราะว่าผมเนี่ย มีธุระไปต่างจังหวัดอะ ก็เลยอัพคลิปชดเชยไว้นะฮะ เดี๋ยวกลับมาก็ได้ทำแน่นะฮะ ถ้าใครแอบติดตามผมเนี่ย ผมก็ทำต่อไปนะฮะ ผมรอผมกลับมาต่างจังหวัดก่อนนะครับ แต่วันเสาร์เนี่ยนะ ผมจะไปเดินเล่นที่ TGS อะ ผมอยู่ต่างจังหวัดไง แล้วไปงาน GTS อะนะ ซึ่งไม่รู้ได้ไปจริงหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวแค่วางแพลนไว้นะฮะ ก็ไปกับครอบครัวนะฮะ ผมเป็นคนรักครอบครัวนะครับ ไม่ค่อยอยากไปเที่ยวกับเพื่อนเท่าไหร่นะครับ ชอบเที่ยวครอบครัวมากกว่านะฮะ แหมโม้อีกนะครับว่ากูรักครอบครัว จริงๆ นะ นะ ต้องเข้าใจ ก็ไปเดินเล่นนิดๆหน่อยๆฮะ นะ โอเค ปึ๊บ ตัดไม้ ไปทำน้ำ Infinity ก่อนดีกว่านะครับ กลับไปทำน้ำ Infinity ก่อนดีกว่า เพราะว่าเราจะได้ทำลาวากันสักที <laughs> กับดักซอมบี้นะครับ ที่กับดักซอมบี้ในจินตนาการผมนะฮะ น้ำ Infinity ทำตรงไหนดี ทำตรงนี้แล้วกัน ทำตรงนี้ ได้หินฟรีมาด้วยฮะ นี่ แล้วก็วางน้ำตรงนี้ ตรงนี้เป็นน้ำตกนะฮะ เราต้องตักตรงที่น้ำนิ่งๆ ขึ้นไป กลับไปปิดประตูก่อนแล้วก็ เราก็จะได้น้ำ Infinity มานะฮะ มีใช้กันไม่อั้นกันเลยทีเดียว ปักไฟไปด้วยเอา เผื่อ monster เกิด จะได้ไม่ต้อง shift นะฮะ Water Bucket ปล่อยน้ำทิ้งนะฮะ เพราะเราจะไปเอา ลาวา อ๋อ ลาวา แค่ลาวาทำไมต้องฟินวะ ไม่เข้าใจเลย ไม่เข้าใจกับตัวเองนะฮะ ไม่เข้าใจกับตัวเอง มีต้นไม้ก็ต้องตัดซะหน่อยฮะ มันเป็นสัจธรรมของ Minecraft ฮะ เจออะไรก็เก็บนะฮะ ซึ่งถ้าใครอยากเล่นกับผมเนี่ยนะ ก็ IB ก็ inbox มาได้นะฮะ นะ เฮ้ย ลาวาเจอแล้ว พูดต่อ ถ้าใครอยากเล่นกับผมเนี่ย ก็ inbox มาได้นะฮะ เผื่อว่า จะได้ว่างๆ แล้วก็มา cast นะครับ เพราะว่า ผมกลัว ผมเริ่มกลัวๆ Minecraft ขึ้นมาแล้วแหละนะ พวกไอ้ข่าวเรือที่มันมีไอ้ mod ไอ้ตัว monster อะไรมันของอะไรที่ว่าเป็น ที่ mod ที่แฮกเกอร์มันนั่นน่ะ แฮกเกอร์มันสร้างตัวมาแกล้งคนเล่น Minecraft อ่ะ อีคล้ายๆ มาริโอโฟเซ่อะนะ ผมเริ่มกลัวมันแล้วล่ะ เฮ้ย ก่อนกลับบ้าน ตัดไม้ ตัดไม้ก่อนนะฮะ นี่ กลับบ้านก่อนฮะ คงได้ไม้เยอะแล้วล่ะ เอื้อ ขาไม่หักนะฮะ ที่ขุด เอามันนี่ฮะ ไม่งั้นมันจะขึ้นยาก นี่ขึ้นตรงนี้ โอเค ตรงนี้ เอาแซนตั้งไว้ ขึ้นไป ใจเย็นๆ ใจเย็นๆนะ ค่อยขึ้น ค่อยๆขึ้น โอเค ก็นะ ก็ ผจญภัยเรียบร้อยแล้วแหละนะ ก็ไว้เจอกันนะครับ หลังจากผมกลับมาจากต่างจังหวัดนะฮะ ผมกลับมาจากกรุงเทพนะฮะ ก็บ๊ายบายฮะ